การตะคริวที่ขาตอนนอนหลับอาจไม่ใช่เพราะขาดแคลเซียม คุณควรระวังให้ดีนะ ความจริงแล้วมันเป็นสัญญาณจากตับของคุณ
ขาเป็นกระจกสะท้อนตับ ทำไมอาการที่ขาถึงเกี่ยวข้องกับตับล่ะ อันดับแรกตับควบคุมเส้นเอ็น และเส้นเอ็นเป็นสิ่งสำคัญในการเคลื่อนไหวแขนขา ถ้าเกิดว่า เวลาปกติเกิดอาการปวดเมื่อยอบริเวณเอวและเข่า มักจะเป็นตะคริวปวดอยู่บ่อยๆ นี่อาจหมายความว่า เลือดในตับไม่เพียงพอ ไม่สามารถบำรุงเส้นเอ็นได้ อีกกรณีหนึ่งคือตับอั้นชี่ทำให้กล้ามเนื้อขาปวดเมื่อย และเย็น ถ้าตับไม่ดี มันยังจะทำให้มีกลิ่นปากนอนน้ำลายไหลตอนนอน ผายลมวันละ10 กว่า 20 ครั้ง เล็บมีรอยตามแนวตั้ง เหงื่อออกตอนโกนหนวด เป็นต้น การแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ก็ง่ายมากนะ ฉันจะไม่ให้คุณเสียเงินไปมาหรอก และจะไม่ให้คุณกินยาสุ่มสี่สุ่มห้า วิธีการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสม ให้คุณบำบัดที่บ้านได้อย่างสบายๆ คุณหุบปากได้แล้ว ฉันจะสอนคุณแค่วิธีเดียว ถ้าคุณจะเลื่อนผ่านไป ฉันก็ไม่ห้ามหรอก สุดท้ายแล้วคนที่ทรมานจากตับไม่ดีก็คือคุณ ไม่ใช่ฉัน ฉันย้ำมาหลายครั้งแล้วนะ ปากเหม็น น้ำลายไหลตอนนอน เล็บมีรอยตามแนวตั้งนอปัสสาวะสีเหลือง ผายลมบ่อยตาแห้ง มองอะไรไม่ชัด ไม่มีแรง นี่คือสัญญาณ ที่ตับของคุณกำลังส่งมา อย่าชักช้าไม่ใส่ใจเลย คนที่ตับไม่ดีมา 5 ปีขึ้นไป รักษาไม่หายสักที ฉันจะสอนวิธีให้ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อเพราะมันถูกเกินไป จะไปเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนก็ตามใจ ฉันก็ไม่ห้ามหรอก สุดท้ายแล้วเงินก็เป็นของคุณ ไม่ใช่ของฉัน สำหรับคนที่อยากรักษาตับ แต่บ่นว่าแพงและยุ่งยาก เจอคลิปนี้ ถือว่าคุณโชคดีแล้ว ด้วยวิธีง่ายๆ อาจจะช่วยคุณได้มากในอนาคต ตั้งแต่วันนี้ คนอายุ 30-75 ปีฟังให้ดีนะ กรุณาเตรียมยาบำรุงตับไว้สักขวด ลองผสมกับน้ำเปล่าดื่มทุกวัน แล้วจะรู้ว่ามันเจ๋งแค่ไหน ถ้าตับไม่ดี กินแล้วปากแห้งขมมีกลิ่น กินแล้วผมมันผมร่วง กินแล้วเล็บมีรอยตามแนวตั้ง อารมณ์ฉุนเฉียว หรือกินแล้วง่วงเหนื่อยง่ายไม่มีแรง ลองมากินกันดูสิ
เรามาแสดงจุดยืนกันสักหน่อย ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาเล็บที่มีริ้วตามแนวตั้งของคุณได้ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาปากแห้งของคุณได้ ตื่นเช้ามาปากแห้งและขม ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหงื่อออกมากและเหงื่อเย็นของคุณได้ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาตาแห้งของคุณได้ มองเห็นไม่ชัด ไม่มีพลังงาน เมื่อดื่มแอลกอฮอล์ หน้าแดงทันทีโปรดแสดงความคิดเห็นในส่วนความคิดเห็น ผลิตภัณฑ์สมห้าเซียนของเราเพื่อบำรุงตับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ ถ้าคุณมักจะอดนอนบ่อยๆ ทำงานและสังสรรค์ลองใช้ดูสิ ตอนนี้โรงงานได้เปิดช่องทางการขายอย่างเป็นทางการแล้ว คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย ถ้าคุณคิดว่าราคานี้ยังแพงอยู่ ก็เลื่อนผ่านไปเลย นี่คือยาบำรุงตับจากโกจิเบอรี่นะ ราคาครั้งนี้ถูกจนคุณคิดไม่ถึง ไม่มีค่าใช้จ่ายคนกลาง ส่งตรงจากโกดังถึงมือคุณ คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อดูรายละเอียด หลายคนนะไม่เคยใช้ยาบำรุงตับ ก็เลยพลาดโอกาสในการดูแลตับ ตอนนี้เล็บมีรอยตามยาว ปากมีกลิ่น ฉี่สีเหลือง ตดบ่อยตาแห้ง มองอะไรไม่ชัด เหงื่อออกง่ายเหงื่อออกทั้งที่ไม่ได้ออกแรง เหนื่อยล้าไม่มีเรี่ยวแรง อย่าปล่อยไว้อีกเลยนะ คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ และรับการจัดส่งก่อนใคร ลดแล้ว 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 แล้วจะซื้อยังไงให้ประหยัดล่ะคำตอบคือส่งตรงจากคลัง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่มีคนกลางมากินส่วนต่าง ใครๆก็ใช้ได้ แถมลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้แล้ว คลิกดูรายละเอียดด้านล่างได้เลย เพื่อนๆที่ทนทุกข์กับปัญหาตับมานาน ลองเชื่อฉันสักครั้งนะ ตอนนี้ไม่มีพ่อค้าคนกลางมากินกำไรแล้ว คลิกลิงก์ด้านล่างซื้อได้เลย นี่ไม่ใช่ยาบำรุงตับธรรมดานะ เป็นแบรนด์ใหญ่โรงงานใหญ่ที่ขึ้นทะเบียนกับอย.อย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเหงื่อออกง่ายเหงื่อออกเองหรือปัญหาตับอื่นๆ ก็ใช้ได้ เพื่อนๆที่ตับไม่ดีโปรดทราบ ถ้าซื้อผ่านช่องทางอื่น ยาบำรุงตับจากเมล็ดโกจิเบอรี่ ของปลอมของปลอม ทั้งหมดเป็นของปลอม มีแต่ที่ซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้น ถึงจะเป็นของแท้ เพื่อนๆที่ตับไม่ดี รีบคลิกลิงก์ด้านล่างดูรายละเอียดกันเถอะ